ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ถนนคนเดินวัวลายนั่นเอง ตอนนี้เราออกมาประมาณสามโมงครึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นอะไรที่ หล่อเท่มากนะครับ เสื้อของ เสื้อของน้องเจแปนนั่นเองนะครับ เสื้อรถตุ๊กตุ๊ก ใช่ไหม ถนนเนี่ยยาวมากนะครับ เป็นกิโลเลย
เขาจะไม่ให้คนเข้าหลังสามโมง สามโมง
ขับรถเข้าไม่ได้นะครับ หลังสามโมง
เพราะมันจะกลายเป็นถนนคนเดิน
เพราะจะกลายเป็นถนนคนเดินนะครับ ขับมาจะชนคนได้
แล้วก็ต้นไม้
อืม มันจะไปจะเดินไหวเปล่า
ไหวอยู่แล้วอย่างนี้
ตอนนี้นะครับก็ห้าโมงแล้วนะครับ ร้านส่วนใหญ่เนี่ยก็จัดร้านกันเสร็จหมดแล้วนะ แล้วก็คนเนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะครับ
นี่เรียกถนนวัวลาย
อะ
จะมีทุกวันเสาร์
วันเสาร์
ใช่ ถนนยาวมากปูนถ้าจะถ้าจะมาพักที่นี่จะต้องเอารถมาเข้าก่อนบ่ายสามครึ่ง
ไม่งั้นจะเอารถเข้าไม่ได้
ใช่ ที่นี่อาหาร อาหารพื้นเมืองเยอะ ของพื้นเมืองเยอะ แล้วก็
มัน
ของที่เราจะซื้อไปฝากคนอื่นก็เยอะ มาแล้วก็จะได้ครบทุกอย่างไม่แพงหลักร้อยหลักสิบ
อืม อืม
เครื่องเงินเครื่องเงินเครื่องเงินสวย
อืมอันนี้มีจะมาซื้อ
มัน
ทอดมันปลา กระรายเท
ไข่นกกระจอก
นี่นะครับไข่นกกระจอกฮะ
นกกระทา
นกกระทา นี่นะครับคือคนมั่วนะครับ
Delicious
อันนี้คือคนหิวนะครับ นี่คือคนที่อยากจะกินทอดปลา
ทอดมันปลากราย
อันนี้นะครับก็คือไข่นกกระทาเอ้ย
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเอ้ย นกกระทา
นกกระทา
นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยก็จะมีขายด้วยนะครับ อะไรยี่สิบบาท
ไข่ผู้น่าสงสารโดนปัด
โอ้โหนี่คือไข่เพื่อน่าสงสารการเจ้าวันนี้นะครับเพราะอะไร
มันน่ารัก
โอเค เป็นคำตอบที่ ดีมาก
ตอบที่เคลียร์มากเพราะมันน่ารัก
นี่นะครับคือไอติมของป้าเอง
Let's try
เป็นร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ
อืมอร่อย
อือหือแซ่บ
อร่อยเลย เข้มข้น กะทิเข้มข้นมาก very good
อืม
มากินได้ที่ถนน
คนเดิน
อะไรนะ
ถนนบัวลาย
บัวลาย
บอกว่าใส่ทุกอย่างอันนั้นอ่ะ
อืมเจ๊ใส่อะไร
มีข้าวเหนียวแล้วก็ ไอถั่วแล้วก็ไอติมแล้วก็อันนี้คืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้แต่อร่อย
น้ำแข็ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เม็ดอะไรนะมี
<laughs>
ขาวๆเนี่ย
ลูกชิด
อืม อือฮึ
นี่เราก็มาเดิน ทุกคนกินไอติมกันหมด
มีกันไหม
ฮะ
อือหือ
ทุกคนกินไอติมหมด แม่ผู้ว่าง ก็เลยเกิดจะเป็นคนถือเอง อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ อืม อร่อยไหมครับ
แจ่ว
คือมันจะเป็นกะทิที่เข้มข้นมาก คนนี้ที่แปลกแยกอยู่คนเดียวกินใส่ขนมปัง นี่มันคือกล่องสุ่ม นี่เห็นไหม เราจะไปช้าๆไปช้าๆ ไม่ไม่ไม่
ตอนนี้นะครับแล้วก็ มาเจอกับ วัวลายนั่นเองนะครับ นี่คือวัวลาย มันจะมีลายตรง นิดนึงนะครับ นี่คือคนจะเป็นลมนะครับ
และที่ขาดไม่ได้ถ้าเราเป็นคนไทยยาดมหงไทยนะจ๊ะ
เรียดมหงไทยนะครับ
ใช่แล้ว สดชื่นดมสิเป็นไงมั่ง
สดชื่น
อือหือ
นะคะ
นี่นะครับคือยาดมแบบ
ยาดมมีห้ากลิ่นนะคะ มีกลิ่นยูคากลิ่นส้มกลิ่นดอกไม้กลิ่นน้ำมันระกำแล้วก็กลิ่นโรสแมรี่ค่ะ
หล่อเท่นะครับ อืมเท่มาก แต่มีเพิ่งซื้อยาดมใหม่เอง
<laughs> ไม่เหมือนกัน
นะครับเด็กแบนกำลังดมอยู่เลย
มันหอม
ดมกำลังดมจะไปกำลังดมหงไทย กินอะไรครับจ่าย
น้ำน้ำใหญ่
โอ้ยคุณกำลังดื่มน้ำลำไยไหนไหนไหนกินเนื้อ เป็นไง
แอบ
หอมหวานอร่อยชื่นใจ
อืม
หน้าใหญ่จัง
อืม
อ่ะเพื่อนป้อนป้อนคุณเจเจนะ
ขอก็ขอไม่เอาเอาแค่ลูกลำไย
เขาเรียกเนื้อ
อ๋อ
ลำไยกระโปง
อืม
เฮ้ย
คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
ต้องไปเซ็นเซอร์ ไปเซ็นเซอร์ด่วน
ไม่เหรอ ใครวะ
อะไรวะ
ไทยอยู่สิ
อะไรวะ
มันเป็นเรื่องเล่า
อะไรเหรอ
ลำไยกะโหลก
นี่นะครับต้องกินถังหูลูก อืมดมดมดมเสียบ
หนูจะหาทำมันนั้นใช่ไหม
เสียบไหมครับนี่ครับถังหูลูก
โอ้โหใหญ่มาก
เป็นไงครับคุณใจ
ก็
<coughs> มันเต็มปากอย่างนั้นเหรอ เฟิร์บอย่างนี้นะครับ
อืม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 
ช่างเต็มปากจริงๆ โอ้เจแปนไม่กินนะครับ ฮะไม่
ไม่กินผลไม้
เดี๋ยวกินแต่สตรอเบอรี่
น้องเจแปนไม่ชอบ เจเป็นไง
อันใหญ่เกิน
อืมอร่อยดีไม่ได้แย่
อร่อยไหม ถ้าเทียบประเทศสิงคโปร์เป็นไง
ไม่ถึงกับโปรอันที่มันเป็นหลายๆอันเธอไม่หลายอันนั้นมันอันเล็กต่อไม้ละสองร้อยก็คือตามค่าเงินเขานั่นแหละ
แล้วแบบความอร่อยอะเท่ากันไหม
อืม คือเจจำไม่ได้แล้วแต่มันก็คล้ายๆกันอะแต่ว่าเจเจไม่ชอบแบบเหนียว
โอ้ มากินที่ไทยดีกว่า
อืม
ว้ายไม่กินอะไรเนี่ย
ดึงไป
เฮ้ยจะเอาลำๆเข้าปากดิ
ก็แบบนี้เดินเห่าเข้ามาหาแหลมๆเอง
เหรอ <laughs>
หนูกินไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม
นี่แหละ พูดแล้วไม่รู้เรื่องเลย
ลองไหม
ไม่เอา มันเหนียวติดฟัน แล้วมันก็ติดเหงือก
อืม
จัดมันจะหยุด
อืม
อันนี้น้ำตาลบาง
เป็นร้อนในในปากก็เลยกินไม่ได้
อืมไปแก๊งทางฮูลู
เพราะถ้ากินถังหูรูน่ะจะโดนน้ำตาลทิ่มปากได้นะครับ
จริงอ่ะอืม อืมแซ่บแซ่บหลาย หืมอุ้ย เฮ้ย เจ๋งอ่ะดูดิเพื่อน เอ๊ะ นางครัว
ไม่เขาไอเนี่ย
หืม
เออฮอเขาอะตุ๊กตาปั่นจักรยานใช่ไหมเขาก็ปั่นจักรยาน
อ่ะฮะ อ๋อนี่นี่นี่ตัวปั่นจักรยาน แล้วก็นี่
สมมุติอัมพร
เจ๋งอ่ะ ไม่เหมือนเจแปนเลยครับ
ตอนนี้ก็หกโมงนะครับ อากาศก็จะเย็นๆ ก็จะมีของกินเยอะเลยนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยคนก็จะเยอะมาก ใครเนี่ยที่จะมาเชียงใหม่นะครับ ก็อย่าลืมมาถนนวัวลายด้วยนะครับ อืมอืมอืม และนี่ก็เป็นบรรยากาศของถนนวัวลายนะครับ ก็มีของกินเยอะมาก แล้วก็ทางเนี่ยค่อนข้างยาวมากนะครับ แล้วก็ถ้าจะกินไปเดินไปก็ระวังด้วยนะครับ อาจจะจุกได้ ใช่ไหม
อิ่ม
อือหือ อิ่มนะครับ ก็
คนเยอะคึกคักมากตลาด ของก็เยอะนะ
อืม
ของพื้นเมืองก็มีของกิน
มีเยอะมากนะครับ ใครที่อยากให้ไจ๋ไปที่ไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ <clears throat>